มาแล้วครับ โอ้โหเมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้องนะครับโดนกระสูบ โอ้โหตัวแรกครับ <laughs> โดนแบบฟุกๆโอ้โห กดดีจังกดดีจัง สวยงาม <laughs> โดนแล้วครับ
ย้อนนะย้อนรถแต่เดี๋ยวนี้
เออ โดนแล้วครับกระสูบตัวแรกครับมาแล้ว ตะกี้แค่แบบไม่ได้เปิดกล้องนะครับแล้วก็ ตีไปลองซ้อมตีเล่นๆนะครับโดนเฉยครับ <laughs> เดี๋ยวเอาโอ้นู่นก่อน ยึดก่อน อ๋อ บูหนีเข้าไปเลยอ่ะ เรียบร้อยครับ แต้มแรกครับกระสูบ ตัวนี้เป็นปัก ทองหลังเขียวนะครับ แรงดีนะแรงดีร้อยนะนี่ขนาดตัวไม่ใช่ที่นะ
หมอซะ
อืมสู้
ถ้าอยู่บนบล็อกมันติดแต่ได้อยู่
อืมสู้เป็ดร้อยจริงไง